มสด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  น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดข้าวปุ้นกินปีใหม่ครับข้าวปุ้นตีนไก่
แซ่บแห้ง
พิเศษครับตีนไก่
อืมเป็นตาแซ่บแห้ง
หลายๆครับ นี่เบิดแล้วอ้าวสวัสดีพี่น้องครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพอดำมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาสวัสดีปีใหม่พี่น้องเฮาครับ เนาะปีนี้ก็ปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทันอวยพรปีใหม่พี่น้องเฮาเลยน้องกันที่อวยพรก่อนบ่
พอดำ
ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะนะ
พอดำไว้วันนี้
อวยพรปีใหม่ เอาสำหรับมื้อนี้ครับ <laughs> ระเบ้อหิวเลยเอาเลยระเบ้อเอาพอดำก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องร่ำๆรวยๆครับสำหรับปีนี้เนาะเหตุการณ์เหตุงานครับก็ให้ได้งานดีๆไปลงมือเลย
หิวข้าวแล้ว
บ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวยก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีสุขุสุคนครับฮะ
พอดำขยับก่อน พอดำคนขลุ่นมันก่อน
คาร่นก่อนบ่โอ้ถาดบักใหญ่เลย อาดโอ้
หิวข้าว
ระเบ้อระเบ้อ มาเด้อมาเด้อแล้ว
นี่สอง
อืม ข้าวปุ้นปีใหม่ แซ่บๆครับมื้อนี้มากับระเบ้อสองคน อืม
ไอ้บุญเขาโรงเรียน
<laughs> งานหยวดเลย
เอาตก ยุบ
พี่น้องหลายคู่หลายคนก็อาจจะทำงานแล้วเนาะครับเนาะ
แหมน
อืมถึงได้ระเบ้อ จัดขับปุ่นถาดไงครับ
อือ
มีหมักถั่วหมักแตง อืม
แบบ มันบ่
อืม ลูกชิ้นปลาครับ
อันนี้ลูกชิ้นหมู มันบ่
นั่น
กลมๆนี่คือลูกชิ้นหมูได้
น้ำยากะทิครับมื้อนี้
น้ำยากะทิแซ่บห้าง นี่กันยังไม่กินเขาเลยได้
เพิ่นข้าวเบาอย่างนั้นแล้วพอดำสิกินเบิดปลา มากินลูกชิ้นแล้วบ่ม่วนอยู่บ่ปีใหม่นะบ่พี่น้องอ่ะ
มัน หมุนแห้งแต่ว่าว่า
หืม
แต่ว่าบ่มีหิมะตกได้
บัง ไปอยู่คำยังไงครับ
พอดำประเทศใดมีหิมะตก อันนี้ปีใหม่เหรอได้
พอดำมาสิจักเนาะถามพี่น้องติอ่ะ
กินก่อน
อืม นัวครับอ๋อ
อืม
ได้ไป
แมงวันก็อยากกินน้ำ
อืม
อืม
อืมพี่ผักระเบ้อ ผักกะหล่ำครับ แซ่บๆสองคน
กินน้ำแม่ ตัวที่มันนุ่มนะ
หืม
ตัวกันของกันมารวมเลย
โมนุ่ม <laughs> เดี๋ยวพอดำค้นให้ค่ะซะ มึงพอดำค้นให้ก่อนอืมอยากเตียนกินแซ่บครับผม คุณอ่ะ โอ้ห้องระเบิดยังเป็นตะกินเลยคุณอ่ะ เอาบาทนี่คุณ เอามาไกลๆพี่เนาะนี่ลูกศีลระเบิด จัดเฮา
เสียงกลมๆไปไหนวะ
เอาเลย อืม โซยข้าวปุ้นยำเที่ยงครับมื้อนี้
ไม่ โอ้ยขอบคุณแบบแซ่บ
แซ่บจักโลกมื้อนี้
หืม
หายไปเงอะ
หลานโลกเอ้ย ให้ อืม บ่อยกว่า หาแสนโลก
อืม
พรำ
อืม
แสนกับล้าน อันไหนร้ายกว่า
ร้านครับ ร้านหลายกว่า
นะครับเมื่อ
อืม อืม ข้าวดาวเลิกเป็นวัดบ่ ขี้มูกไหล
กดแน่นอน
โอ้ยยันในเป่าทั้งระเบิดอยู่ครับข้าวปุ้นทั้งประดำเบิดแหละ
อืมบายให้เด้อ กินปลาแซ่บกว่า
นี่ครับ พี่น้องมาร่วมกันหลายเฮ็ดข้าวปุ้นกินครับ
อืม
ทิ้งใกล้เฮียไปใส่ระเบิด
กินเบิดเบิดกินอืม
ระเบิดพอดำบะ
ต่อไปให้ลูกชิ้นปลา
อืมเค็มมากพี่น้อง
อืม
อืม เค็มมากพี่ ทางนั้นก้นบ่กินครับ อืม
กินอยู่
หมุนเอากันเด้อบัดนี้ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมุนติ้วๆแล้วครับบัดนี้
อืม
นี่
หมุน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 ตึกตึก
นี่ มาเฮา
อืม ปลาดำ
อืม หมุนเอา อืม พอดีแล้วเที่ยงเลยครับมื้อนี้ ใส่กับบรรยากาศ ทุ่งนา ลมเย็นๆครับ มันบ่อืม เอาหม้อไปครับผม
มันตอม
อืม อืมตั้งเปื่อย
ไปพุท
มึง ตีนเปื่อยๆครับ
พยายามกันม่วนอีกแล้ว
อืม
มันเป็นหนัง เอ้า
ฮาเบอร์ยันพอดำกินเบิดปลาพี่น้อง <laughs> ฮาเบอร์กี่ทีครับ
มันบ่ได้เขียนเทขมวนด้วย
อืมแซ่บลานโลกเลยเนาะระเบ้อ กินข้าวปุ้นครับเราต้องใส่ผักหลายๆ
อืม ยังหอนหอนอยู่เลย
อุ่นๆเหรอ
อืม
ยังอุ่นอยู่พี่น้องเลย ยังบ่ทันเย็นเลยครับ เมื่อนี้กินอีกอยู่มันยังอยู่ในหม้อนะ
เอ้า พอดำต้มสองหม้อ
อืม
ได้ได้ เอ้า เออ
หืม เอาครับเนี่ยเนี่ย เมืองนั่งกูดำแปลนเบิดแล้วพี่น้อง
คาถาชีเบิงเด้อ
หืม
ถาเบิง
ถ้าเบิ่ง หืมก้อนเลือดพี่น้อง
นี่
นะครับ
อืม
หืมมึงสดน้ำเนี่ยเนื้อ โอ้ยเบิ่ง ปลาครับ ปนปลาใส่พี่น้องมึง ปลาปน
คนปลา
หืมมึง เอาลูกชิ้นซ้อนทองแล้วพอดำเนี่ยเอาบ่ <laughs> ระเบิดยันเบิด หืม <laughs> อิ่มนะ เอา
บ่ยอม
แซ่บๆครับมือ
คนบ่ยอม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจ เมื่อสู่อีกเด้อระเบิดเด้อ เอามื้อนี้ครับ พอดำกะอวยพรพี่น้องเฮาเลยเนาะครับเนาะปีใหม่กะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ สิ่งบ่ดีก็ให้มันเหียไปเลี้ยวหาเบิ่ง สิ่งบ่ดีเหียปั๊บแล้วบ่ เอา มื้อนี้เป็นน้ำยากะทิครับข้าวปุ้นเฮาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ